อันนี้คือไข่ข้างในคือที่เขากินกันใช่ไหมครับ โอ้โห โหเต็มเลย โอ้โหสุดยอดครับ
มันจะเป็นวันนี้ไข่มันกินได้เลย
ตรงขอบนี้คือใช่หมดเลยอ๋อแล้วเวลาเขาเอาไปกินนี่เขาไปกินยังไงครับเอาไปทำอะไร
เอาไปยำได้ไปยำเอาเอาไปนึ่งไปย่างก็ได้
เอาไปยำไปนึ่งไปย่างโอ้โหแต่ผมไม่เคยกิน ผมผมผมดูรูปรูปลักษณ์ข้างนอกมันแล้วแบบ โอเคสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเดินตลาดอ่างศิลาอีกรอบนะครับก็คือบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ปีนี้มาบ่อยมากเพราะว่าติดใจของทะเลนะครับเดี๋ยว ตรงนี้ครับข้างหลังผมนี่เองเนาะอ่างศิลาครับไปอีกรอบนึงทุกคน คืออยากจะให้ทุกคนเห็นแบบละเอียดกว่าเดิมอ่ะผมผมต้องบอกก่อนว่า รอบที่แล้วอะครับ ถ่ายไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เนาะมาดูรอบนี้ครับเพื่อนๆผมจะพาดูแบบ สดๆแบบนี้เลยนะครับก็คือ เดินไปด้วยกันเลยอีกรอบนึงเดี๋ยวผมขอตั้งสติข้ามถนน แป๊บนึง โอเคเนี่ยครับข้างหลังผมนะครับ ตลาดนัดอ่างศิลา
มี แอล ที Walk ใช่ไหม ก็เลย
มันจะกลับด้านนะครับตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลาเดี๋ยวผมจะกลับกล้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเอาตั้งแต่ข้างหน้า เนี่ยครับ เดินเข้ามาร้านแรกครับทุกคนนี่ครับของทะเลแบบสดๆแบบนี้เลยนะ มันสดจริงๆเพื่อนๆก็คือที่เห็นนี่ก็คือสามารถ เลือกหยิบได้เลยสวัสดีครับ หยิบได้เลยนะเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเพื่อนๆตรงข้ามนะครับก็จะเป็นร้านพวกนี้ แต่อันนี้คือแค่ เริ่มคลิปนะครับ ปากทางเข้าเท่านั้นเอง มันจะมีอีกเยอะเลยโซนข้างในเพื่อนๆเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆเดินเข้าไป ป่ะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในกันครับอันนี้ พยายามจะไม่หยุดนะครับ อ่าตรงนี้เพื่อนๆมีน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มขายนี่เป็นซอสน้ำจิ้มต่างๆเนาะสามรสน้ำจิ้มสีแดงมีนะครับผมราคาราคาดีมาก อันนี้เป็นหอยสดๆเนี่ยครับราคาโอ้โหสุดยอดเลย นะครับ ปลาทูบ้าน ปลาทูบ้านนี่ไม่แน่ใจคืออะไรปลาทูบ้าน ร้อยร้อยยี่สิบตัวเล็กร้อยแปดสิบจะใหญ่ขึ้นมานะครับกุ้งหอยปูปลามาเต็มเลยครับ
ทะเลตัวใหญ่ก็มีนะครับพี่
ครับผม อันนี้เป็นปูไซส์ใหญ่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่พี่สองกิโลครับ
อันนี้ขายยังไงครับพี่
อันนี้โลหกร้อยแปดสิบบาทพี่
โลหกร้อยแปดสิบหกร้อยแปดสิบตัวหนึ่งนี่ประมาณกี่กิโล
ตัวหนึ่งประมาณครึ่งโลครับ
อะไรนะครับ
ประมาณห้าขีด
ครึ่งกิโลอ๋อ
ครึ่งกิโล
แล้วเอาไปกินนี่เขาก็ไปนึ่งเอาไปไปเผาไปยังไงครับถ้ากิน
ไป
นึ่งแล้วค่อยเผาพี่ไม่ว่าจะเผา
ทำผัดผงก็ดีก็ได้พี่
อ๋อผัดผงกะหรี่โอ้โหตัวใหญ่มาก เนี่ยชอบชอบชอบตรงนี้มันนะ <laughs> กล้ามมันนะ
กล้าม กล้ามแบบ
โอ้โหใหญ่มากโอ้อันนี้ยังเป็นอยู่ใช่ไหม
จะไปอยู่ครับ
เป็นทุกตัวครับ
เป็นทุกตัวเลยครับโอ้โหสุดยอด ของพี่ชื่อร้านอะไรนะครับ
บอย
ร้านบอยอาหารทะเลสดครับพี่
ร้านบอยอาหารทะเลสดนะครับอ่าถ้าใครมาตลาดอ่างศิลานะครับมาอุดหนุนพี่เขาได้ของสดจริงๆเนาะขอบคุณมากครับพี่ แล้วอันนี้ฝั่งนี้เป็น เขาเรียกว่าหอยหอยหวาน หอยหวานนี้บางร้านผมเห็นเขาเขาแกะเป็นแบบ เป็นถุงอันเดียวกันไหมครับ
เนี่ยพี่อย่างนี้ก็มีเนี่ย
อ๋อเป็นเป็นแกะถุงแยกเอา อ๋อข้างหน้ามีเดี๋ยวไปดูครับ
มันมีแมงลาแล้วพี่สีเหลืองอ่า
แมงดาก็มีพี่
อันนี้อันนี้แมงแมงดา
ไม่แมงลาทะเลครับ
ดาทะเล
แมงดาทะเลอ๋อตรงนี้อันนี้ผมผมก็ไม่เคยกินนะ <laughs> ไหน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 พี่พี่โชว์โชว์ข้างในหน่อยผม
ดูไข่ได้พี่
อันนี้คือไข่ข้างในคือที่เขากินกันใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โห โหเต็มเลย โอ้โหสุดยอดครับ
มันจะเต็มตรงนี้พี่ไข่มันที่ไปเลย
ตรงขอบนี้คือใช่หมดเลยอ๋อแล้วเวลาเขาเอาไปกินนี่เขาไปกินยังไงครับเอาไปทำอะไร
เอาไปยำได้ไปยำเอาเอาไปนึ่งไปย่างก็ได้
เอาไปยำไปนึ่งไปย่างโอ้โหแต่ผมไม่เคยกิน ผมผมผมดูรูปรูปลักษณ์ข้างนอกมันแล้วแบบ มันแบบเนาะด้วยด้วยด้วยความแบบเห็น
น้ำสองก็มีเขา
เขาเรียกว่าข้างนอกมันอ่ะก็เลยแบบไม่ไม่กล้าเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองต้องลองครับขอบคุณมากครับพี่
อร่อยนะพี่
อร่อยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองให้ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ อ่ะโอเคนะครับผมนี่นอกเหนือจาก ของสดนะครับนี่จะแบ่งขายเป็นถุงนี่หอยหวานครับนี่นี่นี่อันนี้ผมชอบมาก หอยหวานที่เป็นตัวเมื่อกี้นะครับ หอยหวานที่เป็นตัวเมื่อกี้ทุกคน ราคาดีมากเห็นไหม สุดยอดเลย ขออนุญาตนะครับ เนี่ยครับสดสด บางบางบางอย่างผมก็ไม่รู้นะเพื่อนๆไม่รู้จักนะครับก็ ขออภัยด้วยให้เพื่อนๆมาเห็นด้วยกันเลยแบบสดๆเลยนะครับนี่ แม่ค้าที่นี่ครับพูดดีครับ แนะนำมีอะไรสอบถามเขาได้ทั้งหมดเลยนะครับเขาแนะนำดีมาก กุ้ง กุ้งก็มีหลายแบบอีกกุ้งแม่น้ำกุ้งทะเลอันนี้น่าจะกุ้งทะเลถ้าไม่ผิดนะเพื่อนเนาะผมผมผมไม่ค่อยสันทัดเรื่องทะเลเท่าไหร่แต่หลักๆเลยอยากให้ทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับนี่ ปูครับ
ตัวใหญ่ หกร้อยพอ
อันนี้เป็นปูอะไรครับพี่
ปูม้าจะเป็นปูเนื้อพี่
ปูเนื้อ
ครับผม
อืม
ปูไข่ก็มีนะครับ
ปูเนื้อปูไข่
ไข่ทุกตัวห้าร้อยยี่สิบบาท ปาดไข่ให้ดูเลย
ไซส์จัมโบ้โอ้ปาดให้ดูสดๆเลย ขอบคุณครับ
เอากุ้งด้วยไหมครับ
อืม
กุ้งด้วยเหรอพี่
เนี่ยครับกุ้ง
โลสองสี่พี่โลสองสี่เลย
หัวมันหัวมันหัวไข่ครับนี่ ดิ้นกันตัวเป็นๆเลยนะครับ มีผักสลัด อ่ะต่อนะครับอันนี้ยังเรายังเดินมาแค่สายเดียวอยู่นะครับเดินเข้ามา แต่ถ้าถ้าถ้าดูรวมๆแล้วครับเนาะหลักๆแน่นอนมันเป็นของทะเลอยู่แล้วซึ่งของทะเลจะเป็นอะไรนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอีกเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวหลบเพลงก่อนหลบเพลงก่อน <laughs> อ่ะโอเคครับนี่หอยแครงนะครับหอยแครงก็แบบไซส์จัมโบ้มากราคาเพื่อนๆ เนาะ ใครชอบอะไรก็เลือกกันเต็มที่เลยครับ อ่ะดูฝั่งหลังบ้างเดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งน้อยใจนะครับ นะครับที่เราเดินผ่านมา อ่ะไปกันต่อครับ สวัสดีครับ
จ้า
พี่ครับผมขอถามนิดนึงปกตินี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ถ้าเป็นช่วงเช้า
ผมผมขออนุญาตถ่ายได้ไหม
ได้
ได้เนาะโอเค เดี๋ยวผมเรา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 คุยกันแบบอ่ะโอเคพี่ครับปกติเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ก็ตีห้าถึงสองไม่เกินสองทุ่ม
ตีห้าไม่เกินสองทุ่มเสาร์อาทิตย์
จ้ะ เสาร์อาทิตย์
ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ
ก็หกโมง ทุ่มครึ่ง
หกโมง หกโมงเช้าจนถึงประมาณทุ่มครึ่งอันนี้คือหกโมงนี่ก็คือของเริ่มมาลงหรือว่าพร้อมขาย
เริ่มมาลงออกร้านกันทุกร้านเลยค่ะเริ่มทยอยกันมา
อ๋อเริ่มทยอยมาเต็มเลยแล้วก็ประมาณ สองทุ่มนี่ก็
แล้วก็เริ่มเก็บร้าน
เก็บ แต่ก็ก็จะไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะ
เริ่มทยอยเก็บ จ้ะของก็เริ่มน้อยลง
อ๋อ โอเคครับผม โอเคครับของของร้านร้านร้านคุณพี่อยู่ตรงไหนครับตรงนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ชื่อร้านอะไรครับผม
เจ๊อ้อปูทะเลค่ะ
อะไรนะ
เจ๊อ้อปูทะเลหอย
ยายอ้อภูทะเลนะครับผมนะขอบคุณมากครับผมอ่ายังไงถ้าเข้ามาครับมาอุดอุดหนุนร้านเขาได้เนาะ
ค่ะ
เจ๊อ้อภูทะเลหอยนางรมนะครับนี่ครับ พูดดีครับคนที่นี่น่ารักมากเนาะ อ่า อ่าดูครับ ปลาพุนนะครับ หอยหวาน ยำปูยำกั้งนะครับมีหมด น้ำจิ้มแน่อันนี้น้ำน้ำจิ้มทำสดเลยใช่ไหมครับโอ้โห มะนาวแท้ด้วยนะเพื่อนๆผมพยายามจะแปลให้นะครับเพราะว่าผมติดไมค์แค่คนเดียวเนาะอันนี้คือเขาทำใหม่ทำสดเลยรสชาตินี่เราสามารถเลือกบอกได้เลยว่าชอบแบบไหนใช่ไหมครับ อืม ร้านนี้นะครับ อ่าร้านนี้นะน้ำจิ้มนะครับอันนี้เดินเดินแบบ เดินตรงมาทางเข้าเลยนะเพื่อนๆแค่นี้เองเนาะอันนี้คือที่ผ่านมานะครับโหเยอะมาก อ่ะอันนี้ใครใครเป็นสายนี้นะครับนี่ แล้วก็มีของฝากอ่ะอันนี้เอาเป็นสายของฝากแล้วกันเนาะอ่าใครแบบ ซื้อไปฝากทางบ้านนะครับ อ่ะมาดูปลากันบ้างครับ ตรงนี้ ใครชอบกินปลานะครับร้านนี้ส่วนใหญ่จะเน้นปลาทั้งหมดเลยเนาะแล้วก็ ทุบกันสดๆแบบนี้เลยนะครับพ่อค้าเนี่ย ราคาดีครับราคาดีแมงกะพรุนที่เหลือนะครับถ้าเราไปเดินโซนอื่นก็จะประมาณนี้แต่อยู่ที่ว่า แต่อยู่ที่ว่าเราจะชอบร้านไหนแล้วก็ชอบ ตัวไหนแบบไหนมากกว่าเนาะอย่างเช่นบางร้านมันจะขาย เฉพาะปลาบางร้านก็จะเน้นไปทางกุ้งอย่างเงี้ยครับบางร้านก็จะขายแบบรวมทั้งหมดเป็นร้านใหญ่ๆนิดนึงอันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกเลยเนาะอ่ะทุกคนมาดูตรงนี้ครับตรงนี้จะเป็นปลาหมึก เนาะปลาหมึก ตรงนี้ก็จะเน้นเป็น ปลาหมึกเยอะหน่อย อะไรอย่างเงี้ยฮะ เนาะต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรา ประมาณเดือนกว่าที่ผ่านมาสองเดือนประมาณนี้ครับเรามาแล้วรอบหนึ่งแล้วนะครับ ที่ทุกคนเห็นตอนนี้ก็คือไม่ไม่ไม่ใช่เป็นวิดีโอเก่าเนาะเป็นวิดีโอที่ผมมาอีกรอบหนึ่งและสิ่งที่ผมติดใจที่นี่กับเพื่อนๆที่มาด้วยกันก็คือ ของมันดีจริงครับทุกคน เดี๋ยวไปกันต่ออันนี้อีกอีกทางหนึ่งละ เดี๋ยวผมกลับกล้องให้นะ อ่ะอันนี้อีกทางหนึ่งนะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูโซนด้านข้างที่เป็น ที่เป็น โซนจุดย่างจุดเผาอีกอีกอีกที่หนึ่งเนาะก็อยู่ติดติดกับ อยู่ข้างตลาดเลยเนาะซอยข้างตลาดเลยอยู่อยู่แถบข้างตลาดอ่ะผมพูดไม่รู้เรื่องวันนี้อยู่อ่ะไปดูแล้วกันไปไปเดินไปนะครับ หมุนกล้องนะฮะ โอเคนี่ครับเมื่อกี้เราเดินเลนเลนกลางนะครับก็เดินออกมา มาดูโซนข้างโซนนี้จะเป็นโซนที่ เขารับเผารับย่าง ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้มาตามมานี่เพื่อนๆจะเห็น เพราะฉะนั้นหมายความว่าฝั่งขวานี่จะเป็นตลาดที่เราซื้อเมื่อกี้นะฮะ ซื้อมาใส่ถุงหิ้วออกมา จะเจอตรงนี้ครับ นึ่งย่างลวกทอดนี่ครับ ร้านนี้เราก็แค่ หิ้วของที่เราซื้อมาไม่ว่าจะเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นหอยเป็น อื่นๆสามารถเอามา ให้ตรงนี้ทำได้เนาะ อยากต้องการแบบไหน สุกแค่ไหนหรืออย่างไรนะครับแจ้งเขาได้เลย เขาก็จะทำให้เราเราก็รับบัตรคิวแล้วก็ นัดรับเท่านั้นเองเนาะเดี๋ยวเราไปถามว่าเขาคิดค่าบริการยังไง พี่ครับอันนี้เขาคิดบริการยังไงบ้างครับ คิดบริการค่านึ่งค่าอะไรยังไงครับ
ถ้าเป็นย่างกุ้ง
เดี๋ยวผมผมผมถ่ายวิดีโอได้ไหม ผมขออนุญาตผมขออนุญาตถ่ายถ่ายถ่ายพี่ผมผมนี้ก็ได้ คิดยังไงนะพี่เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้
กุ้งโลสี่สิบบาทครับ ถ้าเป็นกุ้ง
ถ้าเป็นกุ้งหนึ่งกิโลเราเอามาทำโลสี่สิบเผาใช่ไหมครับ
ครับเผา
อ๋อเผาโอเค
ถ้าเป็นนึ่งโลยี่สิบบาท
ถ้าเป็นนึ่งถ้าเป็นนึ่งโลยี่สิบครับแล้วอย่างอื่นล่ะครับถ้าเป็นแบบพวกปูอาปูเป็นหอยอะไรพวกนี้ครับ
หอยโลยี่สิบแล้วเป็นปูจะโลสามสิบบาท
อ๋อโอเคปลาอะไรก็ทำได้ใช่ไหม
ทำได้หมดครับเป็นปลาทอดโลเจ็ดสิบโอ้ตัวตัวละเจ็ดสิบบาท
อ๋อ อ๋อโอเคขอบคุณมากครับพี่ครับผมเนี่ยครับก็คือร้านอยู่ ข้างหลังครับ โซนข้างหลังครับก็มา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  ย่างที่นี่ได้ เดี๋ยวสักครู่ อ่ะโอเคเอาเป็นว่า ไม่แพงแล้วกันนะครับหลังจากที่เราซื้อของสดมาแล้วไม่แพงนะครับอ่ะไปดูอีกร้านหนึ่งเนาะร้านที่เราทำครับอุ้ยโทษโทษ ร้านที่เราทำครั้งที่แล้วนะครับแต่อยู่ข้างหน้าไม่ใช่ทำดิร้านที่เราปิ้งย่างครั้งที่แล้วนะครับ อยู่ข้างหน้า หมุนกล้อง อ่ะ เนี่ยครับป้ายสี ป้ายสีส้มส้มแดงซ้ายมือนะครับข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับที่เป็นรถจอดนั่นคือเราสามารถจอดตรงนั้นได้เนาะแล้วก็ข้ามฝั่งถนนมาก็จะเจอ ตลาดเลยนะครับอ่ะเนี่ยครับร้านที่เราทำครั้งที่แล้วนี่ ตรงนี้ครับ เนาะ นี่ เหมือนเหมือนเดิมนะครับ เหมือน อี พี ที่แล้วนะครับนี่เขาก็จะเผามีเตาเผาอะไรทุกอย่างเนาะแต่เสียดายนะครับ ร้านนี้ครับร้านนี้ มันปิดก็คือเป็นเตาถ่านเนี่ยครับเตาถ่านมันปิดก็คือปกติถ้าเราเห็นนะครับเนี่ยอันนี้เขาจะย่างเป็นเตาแก๊สแต่ร้านนี้เป็นเตาถ่านแล้วร้านนี้เนี่ย แล้วร้านนี้อ่ะเพื่อนๆก็คือครั้งที่แล้วเราสั่งทำน้ำจิ้มร้านนี้ด้วยเนาะประมาณนี้ครับ ภาพรวมของ ตลาดประมงพื้นบ้านอ่างศิลานะครับโอเคยังไง ก็ มีเท่านี้ครับอาจจะเวียนหัวอาจจะพูดวกวนอะไรนิดนึงนะครับก็เอาเป็นบรรยากาศเรียวๆสดๆแบบนี้เลยเนาะก็ยังไงกดไลค์กดติดตามกด subscribe แล้วก็ติดตามกันใน อี พี นี้ด้วยครับเจอกันครับสวัสดีครับ